ไหนล่ะผีเสื้อ เข้าป่าหมดแล้วนะ ไปแกว่งไม้มันก็หนีหมดสิ ไอตัวผีเสื้อตัวนี้ มันตามมา
นี่น้อย
มันตามกล้วยหอมมาเต็มเลยเห็นไหมน่ะ บินตามมาแล้วนะ
จับสิเฉยสิโกโก้ ก็ไปตามมาแล้ว โกโก้หาย ไอ้น้อยมา
เอาไปจับสิอ่ะ
อะไรนะ ไปจับเหรอ
ไปจับสิจับได้ไหมน่ะ
เราจะ
อ่ะ <laughs> ออมจับไม่ได้
ไม่ได้หรอก ไปหาเอาจับ ตอนนึงหาไม้ก่อน หาไม้เอาไปจับมัน เราต้องอยู่นิ่งๆเถอะนะจะจับมันได้ เขาเป็นครูนะผมว่าเขาเป็นครูจับผีเสื้อเนี่ย ครูจับผีเสื้อ เราต้องอยู่นิ่งๆ
มันบินมาหากล้วยหอมเว้ย
ไม่นี่ไงบินมาตรงนี้ละ ผีเสื้อป่าเต็มเลย
ผีเสื้อป่า มีแต่สีดำ
มันอยู่ในป่า เล็กหมานอนในมือหนูแล้ว
โอ้ หมานอน มันโดนอุ้มเหรอ
อุ้มแล้วก็นอนเลย
มันชอบอ่ะแลมโบ้มันชอบเว้ย
อ่ะ